สบายดี
สบายดี
เลยสวัสด
เออี เออ พี่น้อง น้องอุ้มบุญ เพิ่นสินอนบ่นะ
ว่า
อืม
มันให้
อืม
<laughs> อยากกินนม
มันหายไปกินนม
เลย
อืม ฮ่าเป็นไรเบิ่งทั้ง ไอ้ระโบเพิ่นเนาะ อ๋อผมพี่น้องไอ้ระโบเพิ่น ทั้ง
จัดเลยบ่จัดเลยมาได้บ่ เลยเลยเลยเออเลยเลยจัดเลยเอานะ
อืม ก็ทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ อ่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ทางหนวดก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเว้ย เพิ่มเติมฝากให้กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางหนวดเนาะเพราะว่าทางหนวดจะได้มีได้ได้ค่า ค่าขนมทางน้องอาร์ตี้เนาะก็คนนี้ก็ ฝากขอบคุณขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ มื้อนี้ก็ อยู่ทั้งบ้านของน้องเอส คือเก่าพี่น้องเลย แล้วก็จะเข้าไป อ่าถาม ไป ไทยอู่ลมเพิ่นเนาะว่า หลังจากที่ว่ายินข่าวว่าเพิ่นแม่เพิ่นก็ได้ไป อ่าหาทั้ง พ่อเฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นว่าซั่นแหละพี่น้อง พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นว่าช่วงแดงๆว่านี่เนาะ ก็ว่าเพิ่น เป็นได้ใดเนาะคืบหน้าได้บ่ได้ว่า ได้ใดก็หรือว่าแบบใดก็เดี๋ยวไป พาไปเบิ่งส้มกันเนาะพี่น้องเนาะไป เปิดภาพมากันพี่น้องเอ้ยกี่พุ่นควันไงง่องเลยพี่น้องเลยอยู่ทางเฮือนเพิ่นเนาะ แต่ผมว่าน้องเอ็ดเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่วุ่นนี่ ควัน ล้มพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็โอ้ยพี่น้องแต่ ว่า จักสิว่าจังไดกับบรรยากาศนี่ก็ได้ ยังมื้อนี้ล้มนี่พี่น้องเลย หักแดดหักลม ทางน้องเอสเพิ่นอยู่เฮือนบ่เนาะเนาะน้องเอสอยู่เฮือนบ่ น้องเอส หือคือสิหม้อยมีเนาะพี่น้องเนาะ ไปใส่บ่ นี่เป็นทางของน้ำของเอ้ยบ่แม่นของน้ำขออภัยเนาะนี่เป็นทางของครัวเพิ่นเนาะ อืม ของครัวมันก็เป็นอันที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม สุดที่แล้วทั่วบุรีแล้วบัดเนาะ มันก็บ่ได้หาอัปเดตทางนี้พี่น้องเอ้ย อืม น้องเอส บ่เห็นคนน้องเอส เยอะไปใส่น้องแม่เนาะ สบายดี
เลยสวัสดี
เออ พี่น้อง น้องอุ้มบุญ มันสินอนบ่นะ
ว่า
อืม
มันให้
มันให้กินนม
เลย
อืม ฮะเป็นไร เป็นยังไงเรื่อง ว่า
ความลาวดู
โอ้
ตามพร
ว่า เออ
โอ้ความลาว
โดยโดยโดยจ้ะบ่เป็นอย่างเนาะทั้งแม่เพิ่นบ่ค่อยฮู้ เรื่องความลาวเอาน้องเอสเลยค่ะ
เอ็ดไปจะพูด
อืมโอเคโอเคบ่เป็นอย่างเนาะแม่เนาะสบายดีเนาะแม่เนาะ
อยู่
โดยโดย
บ่ม่วนไปไป
เปิดภาพมาก็อยู่ทั้ง อ่า บ้านของน้องวีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เขาไปหาทางน้องเอสเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเลย ก็เลย เขามา หา ถามเบิ่ง ถามไทยเบิ่งทั้ง ไอระโบเพิ่นเนาะ อ๋อผมพี่น้องไอระโบเพิ่น ทั้ง
จัดเลยบ่จัดเลยมาได้บ่ เลยเลยเลยเออเลยเลยจัดเลยอ้าวน่ะ
ไอโบเพิ่นกำลังสิย่อผ้าขาวผ้าน้ำมาให้สร้าง
ก็คือได้ช่วยเม็ดนะก็คือได้ช่วยเม็ด
อืมเนาะ เพื่อนทั้งเพื่อน ก็กำลัง ฮะ สบายดีสร้าง
ดีคือเก่า
สบายดีคือเก่าเนาะ เออผมบ่ได้พ่อบ่ได้พ่อหน้าพ่อตาหลายมื้อหลายวันเนาะ
เจ้าเมื่อเมื่อวานนะ
ฮะ
มาจะเมื่อวานนะ
อันทั้งน้องนี่วะ
แม่น
โดยได้เมื่อบ้าน เมื่อ หาลูกหาเมียเนาะ <laughs> ฮ่าเท่าเนาะ ขึ้นมาเป็นทรงเป็นโค้งห่างกะงามอยู่นะพี่น้องเนาะ อืม อัน
กำลังกำลัง
สิได้มุงมื้อใดนี่
เรียกว่าถ้า นี่แหละใส่ ยังไม้ก้อนมันก้อนถูกป่ะเห็นใส่ไม้ก้อนไม้ยังไม้หาวพามันดิ
อ๋อ
แอมพาแล้วก้อนมันจะคอยมุง
เอาใส่อัน ไม่อัน สี่แปดนั่นป่ะ
แม่นใส่ใส่หาวพามันเห็นใส่ตังบังกบบังยัง
ใส่แอมผาแอมอย่างด้วยคอยมุงดิ
แม่น
อืม
แล้วมุงสบายเห็น มุงแล้วแล้วก็แล้ว
มุงมุงนี่ ไม่ยังไม่แป้นบ่คือไม่อันแผ่นนั้น แผ่นชลาป่ะ อ่ะบ่อันอันข้างพานะ
เออแผ่นศิลาแล้วว่าเพิ่นว่าแม่นนั่นนั่นแหละ
อืม
แผ่นศิลาไม้ของไม้เพิ่นเอามาแต่พุ่นแล้ว
อ๋อเนาะอันอีกประมาณจักมื้อเนาะก็คิดว่าสิอัน
สำเร็จ
เลย
เออประมาณทิศหนึ่งทิศปลายนี่แหละทิศหนึ่งนั่นแหละ
อีกประมาณที่หนึ่งแม่นบ่
แม่นมันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะมันแอมทางนอกซื่อๆแล้วก็เพิ่นคันห้องเด้เป็นสองห้อง
อืม อ๋ออือๆก็คืออีกบ่ถึงเนาะ
แต่ เออเพิ่นใส่ลูกติง
หัก วานนี่วานนี่บ่ได้มาบ่
เมื่อวานนี้บ่ได้มาเขาเฮ็ดเฮือนให้พี่น้องพี่น้องอยู่บ้านก็บ่มีเฮือนอยู่
อ๋อ
โอ้ยเฮือนล่มแล้ว
เรือล่ม
แม่นเฮือนล่มเพิ่นบ่มีเฮือนอยู่คอแห้งเฮ็ดเฮือนอันดาตัดไม้กลมได้ได้ซ้ำแข้งซ้ำขาเนาะ
อ๋อไปช่วยเหลืออันทั้ง ทั้งพี่น้องอยู่บ้านก่อนติ
แม่นพี่น้องคริสเตียนอืมพี่น้องคริสเตียนเฮานั่นแหละแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นบ่มีเฮือนอยู่
เพิ่นเขาเหือเขาแห้งเนาะ อืม อื
ก็เลยเฮ็ดซอยเพิ่นก่อนทางพี่ก็คือคือกันนะเนาะว่าเฮ็ดได้เพิ่นตาพุ่นแฮงจำเป็นกว่าบ่มีบ่อนนอนนี่
ม อืมอืม นะ แม่นนะ อ
จักสิเฮ็ดได้
ื ม
ก็เลยปะทางนี้เฮ็ดทางพุ่นซอยเพิ่นก่อน
ไปทางนั้นก็
แต่บ่ได้เอาเงินเอาข้ามดอกเพิ่นซอยโดยแห้งเท่านั้น
อืมแบบว่า คันนิ่งนั่นแน่เนาะมาพี่ก็ได้
แม่
มาบัดอยู่พุ่นกับคันนิ่งทั้งพี่อีกเวียกงานก็ยังบ่แล้วบ่ทั่วอีกว่าติ
เพิ่นก็บ่แล้วบ่ทั่วเท่านั้นพัดเป็นรับใช้พระเจ้าตอนนั้นเนาะเพิ่นขอแห้งเด้พี่น้องคริสเตียนเฮา
อื ม อืมอืม
แต่อยู่พี่ก็เพิ่นกลับมาได้นึงก็ใส่พระเจ้าก็ถึงเนาะให้ซอยเฮือนซอยเพิ่นเด้
โดยโดยโดย แม่นแม่นแล้วถือแล้ว
สิ่งที่สำคัญก็โอ้ให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องที่ออกเงินออกคำแม่นแล้วว่ะและพี่น้องที่ไปซอยเรืออีกโอ้ให้รับพระพรมาแต่องค์พระเจ้าว่า
อืม โดยโดย
ภาษาของคริสเตียนเขาว่าให้พระเจ้าทรงต่อความอายุ
อ๋อ
ยืนยาวเนาะเป็นรางวัล
อ๋อโดยโดยโดย
ให้พี่น้องที่มาช่วยเหลือเพิ่นอยู่บ้านนอกบ้านนา หรือว่าทางอ่า ว่าภาษาเขาว่าทางฮอดะเกียโตมเนาะภาษาเฮาว่าทางคนบ้านนอกคนชนบท
โดย
ก็มีพี่น้องเฮามาซอยเขาโอ้เพิ่นดีใจเนาะ
โดยโดย
บางครั้งเพิ่นก็ยังบอกได้แต่เป็นภาษาเพิ่นแต่ขน้อยก็ฮู้อยู่ภาษาเขาเจ้าเนาะเพิ่นยังว่าโอ้บางเทื่อก็จะมาน้ำตาไหลสิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ได้เพิ่นมาซอยแม่นล่ะวะ
อืม โดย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 
เออเธอเฮ็ดบ่ได้ได้เฮ็ดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็ต้องใช้มูลค่าที่แพงแม่นล่ะวะเนาะ
โดยโดยโดยแม่นแม่นแม่น
เออมูลค่าที่แพงตัวอย่างคือว่าสังกะสีบ่เป็นแป้นบ่เป็นเม็ดเพิ่นไล่มานี่ สิ่งที่สำคัญก็ เพิ่นบ่รู้จักสิเว้าแล้วนะเพิ่นว่านั่นดีใจหลายทางเฮือนนี่เพิ่นก็บอกนี่ไอ้นอกเพิ่นก็บอก
อื
เจ้าเป็นเว้าภาษาลาวจะเว้าซอยแต่ขน้อยก็มาอยู่นำเพิ่นหลายก็ยังบ่อยากได้ปานใดเด้
ม เห็นว่า
เออภาษาลาวแต่ว่าพอ มาเป็นคนสำเนื้อเนาะเป็นคนไทยแดงเด้แต่ว่าไทยแดงคือมัน
โดย โดยโดย
เอ็ม ไอ ก็คือพ่อแม่เนาะอยู่ทางสำเนื้อ
โดย อื
เจ้าเอิ้นกันแต่ว่าขน้อยมาสู่เมียอยู่พี่ก็เป็นคนไทยเขาก็ได้เนาะ
ม มาอยู่บ้านเพิ่นเนาะ
แม่นโอ้ดีใจแฮงที่ถามผู้เพิ่นเจ็บเพิ่นก็ว่าโอ้บ่เคยคิดนั่นล่ะ
โดยโดยโดย
เพิ่นเจ็บเพิ่นก็รอท่าแต่ความตาย
โดยแม่น
แต่เพิ่นยังบ่ทันตายยังยังเห็นอยากเห็นลูกก็พี่น้องมาเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นอีกฉะนั้นเพิ่นยังมาบอกเมื่อวานเมื่อซืนนี่เพิ่นล่มกันโอ้ข้อยก็มาสงสาร
อืม อืม
แต่ข้อยก็สงสารแต่ว่าข้อยช่วยบ่ได้คือกันเนาะ
แม่น
เพราะว่าอาศัยพี่น้องทั้งพี่เอ้ยช่วยเพิ่นเอาในนั้นนะเนาะในก็พาก
ก็เบิ่งได้แต่ตาพังได้แต่หูเนาะ
แม่นพากพี่น้องที่เพิ่นช่วยเหลือให้เป็นฮับพระพร
อื ม
ให้มีให้ไปอายุมั่นขวัญยืนเนาะ
โดยโดยโดย
เออให้รับสายพี่น้องอยู่ชนบทตลอดไปจนเฒ่าวันสิ้นสุดโลกนี้พุ่นแหละเนาะ
โดยโดยโดย
สิได้รับพระพรอันนี้สิ่งสำคัญเนาะพระเจ้าอวยพรเด้อ
โดยอ่าหายบายเนาะอืม
เนาะเอา
อ่าเนาะกะ ทางสร้างเพิ่นกะเมื่อวานเพิ่นก็ได้ไป อ่าเฮ็ด พวกเพื่อนให้ทั้งพี่น้องเพิ่นเนาะเพิ่นว่าทั้งนั้นกะบ่มีเพื่อนอยู่พี่น้องเอ้ยกะขอเหือขอแห้งเพิ่นว่าเนาะก็เลยจำเป็นต้องได้เบรกทั้งนี้ไว้เพิ่นว่า อ่าเนาะทางใดก็อ้าวเอาใจช่วยเนาะ ลุงหนวดสิเป็นกะ ก็เลยแต่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เนาะ สู้ต่อไปเนาะคนเฮา ฮ่าเจ้า เดี๋ยวไปถามทั้งไอแลมโบ้เพิ่นเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังให้กินสู่สร้างกินเนาะ พี่น้องเนาะนี่ก็คือไม้เพิ่น แป้นเพิ่นกะใกล้สิเบิดแล้วเด้นี่ มันครบนี่ ตอนนี้สร้างมันกำลังกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้อง อืม อ่าสบายดีเด้อทั้งไอแลมโบ้เนาะ
สบายดี
อ่าโอ้บ่ได้พบพ่อ อ่า บ่เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อเนาะ
โดยบ่เห็นลายตาอ้ายคือเดียวนั่นแหละบ่เห็น
โอ้ เวลากะบ่ได้มีเวลาเข้ามาเนาะ
โดย
อืมได้ อ่าได้ กินข้าวกินน้ำเที่ยงแล้วบ่
ยังออกให้เพิ่นนั่นกินก่อน
อืมได้ยังให้เพิ่นกินมื้อนี้
นะฮะเพิ่น เพิ่นน่ะนะปลาดำ
ปลาดำ
โดย
ปลาดำแบบแบบ
ยิงเอา
โอ้ปลาลงไปดำน้ำเห็นบ่
โดยดับ้
โอ เออเออเออ โอ้เพิ่นต้อง
ลาปิ้งไก่ออกให้เอ่อบ่าวบุญชื่อให้ออกให้ลาว
อืม เออเนาะเฮือนนี่ เป็นโครงสร้างกันมาเรียบร้อยเนาะ
โดย
อืม คือ อันว่านี่นี่เพิ่นเพิ่นเบรกเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นเข้าเวียง
ข้าวเวียกเนาะทางสร้างมันก็คือจะ
โดย
แต่ถามเพิ่นว่าเพิ่นอ่าหยังนะเพิ่นว่าเฮือนชานทางพี่น้องเพิ่น
โดย
ก็ อ่าบ่ล่มว่าซั่นเนาะ
โดย
แต่บ่ยงอยู่ว่าซั่นนะก็เลยได้ ปลุกเฮือนให้พี่น้องแล้วค่อย ก็เลยทั้งเบรกยุดทั้งนี้เนาะ
เลย
อืมอันนี้ได้ไม่ต่อกอกตานี่พอดีบ่
เออไม้นี่
เลย
รู้จักนำช่างว่าช่างว่ายังยังบ่พอ
โอ้
ช่างว่ายัง
สร้างไว้ยังบ่พอดิ
โดย
ยังบ่พอส่วนใดนะ
มาหาคนชิป
ไม่หาคุณชิป
เลย นี่ไม้กะมันยืนนี่
อืม อ
มายืนนี่ไม้สิบแปดมันยังไม่แม่นมาสิบไม้สิบแปดนะมุงนี่นะ
ืม อืม อืมไม่ยังพอที่ปะพาไปเบิ่งหน่อยสิปะ
โดย
เอาพี่น้องก็อัปเดตให้ทั้งพี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะว่าหลังจากที่ว่าเอาขึ้นมาเป็นตั้งมาเป็นโครงห้างแล้วลุงหลวงก็ยังบ่ได้เข้ามาอัปเดตเนาะพี่น้องก็ มื้อนี้ก็ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า อ่าไปฮอดไสเนาะ ก็อืม
นี่ไม้นี่นะ
ฮะ
ไม้นี่นะนี่ไม้ตัวนี้ นี่นะ
อื
ไม้แป้นนะแป้นผ่า
ม
สบายเขาจะตอกมันนะ
ไม่แปดอ๋อไม่อันไม่สี่แปด
โดย
อื
นั่นแหละบ่พอ
ม ไม่สี่แปดเนาะพี่น้องนะ เออครับ บ่ได้ขึ้นเบิ่งแล้วเนาะยันยันตกพี่น้องเพราะว่ามันยังมีบ่กันได
เออมือกระได
อืม เขาห่มเลยนะ
นะ
เพราะว่า ไม่นี่แต่ยังบ่ฮู้ว่าพอบ่พอจักเส้นเด้ อืมพี่น้อง อ่ะ ความสูงสูงเติบได้พี่น้องเลย
สูงเลย
นี่ก็ไม่ วงกบพี่น้องเลย
เลย
เป็นไม้วงกบไม้บาน แล้วก็ ลูกติง เนาะหักพ่อแล้วบ่พวกนี้ไม้วงกบไม้บานไม้หยังนี่
โดยพอคือว่าจะพอแล้ว
อื
เลยพอแล้วเบาเชียงเอามาให้
ม พอเสียงกันมาเห็นบ่
โดย
อืม อัน หากแต่ไม้ยังยังอันที่แน่ๆนี่คือไม้นี่ยังขาดเป็นไม้นั่นเนาะไม้ยัง
ไม้สิบแปด
ไม้สี่แปดเนาะ
โดย
อืม
มาคนชิบนี่มันพอแล้ว
เอาเป็นชื่อพอแล้วที
เลย ไม่สิบแปดนะช่างเว้าคือว่าช่างเว้านั่นเว้าพอแล้ว
มืดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเห็นบ่เนาะมัน <coughs> ขออภัยเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ ทาน อัน ไม่พ่อเนี่ยก็เพิ่นสิได้เข้าพาเลยเนาะ
โดย
อืม
สร้างลายเวียกลายคาเวียกในช่างกันมาบ่บ่คาเวียกมื้ออื่นก็แต่เมื่อวานนี่ก็ช่างอยู่มื้อนี้แหละช่างไปเฮ็ด
อืม
ช่างลายเวียกเขาอีซอยแต่น้อง
บ่
โดยช่างสองคน
อืมอืมอืม
แต่คอยซอยซอยคอยทำให้ลาวน้ำน้ำน้ำนี้
อื
ห้องน้ำนี้
ม เฮ็ดเฮ็ดเองวะน่ะ
บ่ทมให้ลาวชื่อซอยลาว
อื
อ่า
ม ห้องน้ำเพิ่นเนาะพี่น้อง
โดย
อืมเฮ็ดควบคู่กันไปเลยนะนี่
โดย
อืม เพิ่นก็สูงเติบเลยพี่น้องเว้ย
โดย
ประมาณสองเมตรไปจากเนาะหรือว่าเกือบนะพี่น้องประมาณเมตร
โดยช่องมันปลายหมดแล้ว
สองเมตรปลายบ่
โดย
อืม
อืม
แต่ว่าแนวมุงแนวหยังก็พอได้บ่ได้บ่
เมื่อวาน โดยมงก็ว่าพอ
พอบ่
เนี่ยพอแล้วแม่แผนนี่
บ่แนวมุงหลังคาน่ะ
มุงหลังคานั้นยังบ่เห็น
ยังบ่เห็น แต่ว่าเพิ่นมีคนเพิ่นมาแจ้งแล้วว่าว่าได้บ่ได้
แจ้งแล้ว
อ๋อ
บ่บุญแจ้งแล้ว
เอาเพิ่นแจ้งได้แม่นบ่
โดย
อือๆๆเนาะหลังคงหลังคาก็มี ก็ได้ได้พี่น้องแล้วก็ลูกติ่งได้ได้เนาะ
โดย
วงกบบานพี่น้องไว้ครบ อ่า อาจจะขาดก็ขาดตรงที่ว่าไม่ เป็นมอยไม่เป็นไม่เส้นเนาะพี่น้องที่ว่า ทั้งไอ้ บาร์โบเพิ่นได้ บอกไปเมื่อกี้ว่าไม่เป็นไม้สี่แปดเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่า ทั้งนี้ไอ้ระบบเพิ่นก็บ่แน่ใจกันนะเพิ่นก็บ่ค่อย ได้ฮู้ปานใดเนาะ
โดยบ่ฮู้
อื ม ผมมื้อนี้สิไปใช้อัน
มื้อนี้บ่ไปใช้เบิ่งแยงลาวเฮ็ดเฮือนนี้ซอยลาวจับทีละน้อยทีละน้อยนี้
อ๋อแบบว่าพอได้เป็นลูกมือเพิ่นซอย
โดย โดย
แบบว่าพอได้จับซอยกันเนาะ
โดยเฮ็ดไว้ซอยลาวนะ แล้วออกข้าวออกข้าวออกปลาให้ลาว
แต่ละ อืมอืมอืม หม้องใดมันหนักมันหนาเนาะก็ซอยเหลือคันยกกันย่อเนาะ
โดย
อืม ค่ะ เพิ่นกับสองคนพอลูกแม่นบ่
โดย
อืม แป้นนี่ยังบ่ได้ปูยังบ่แล้วเลยเนาะ
โดยยังมาแล้วยังอ่ะเพิ่นยังกบ
ครบส่วนนั้นยังบ่ทันแล้วเนาะ
โดย
อืม แต่ว่าปูแล้วเนี่ยเพิ่นสิได้เข้าเขาใส่ไม้เส้นนี่เนาะ
โดย
อืม ใส่ไม้เส้นไม้หยังเรียบร้อยนี่ก็ มุงแม่นบ่
โดย
อืม พี่น้องเนาะก็ใส่ไม่เส้นแต่ก็ เข่าบาน เอ้ยใส่วงกบ ใส่วงกบถึงจะได้ใส่ อ่า ผ้าแอมเนาะ
โดย
อืม ก็ยังหึงดอกพี่น้องเลย ก็ ทางสร้างเพิ่นว่าได้ว่า บอกว่าประมาณอีกทิศทิศ ทิศปลายแล้วเนาะ
โดย
อืมก็ยิ่งว่าสองคนพี่น้องเลยสองคนพอลูกเฮ็ดเนาะก็ ช้าแน่ก็ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เคิกนำแน่เนาะ
โดย
เคิกเป็นไปเวียกไปงานไปหันมานี่แหละพี่น้องเว้ย อืม มัน มื้อนี้นี่ หากเจ้ายังบ่กินข้าวว่ะ
ยังมากินข้าวคอย
อืม
ให้เรากินก่อนหาหนึ่งโมงก็ได้สองโมงก็ได้
อืมเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเมื่อยเนาะ
โดย
อืม เพิ่นได้ปลาที่ว่าไปดำไปยิงเอาดำน้ำมาเฮ็ดให้สู่ช้างกินพี่น้องเลย
โดย
อืม
คู่มือแบบนี้ตลอดเลยไปตลอด
เห็นบ่
โดยตอนแรกไม่ได้ก็ไปอีกแล้ว
มื้อนี้บ่
โดยไป
ไปกลางคืนติ
ไปกลางคืนไปตลอดเลย
อืม
ไปคู่มือหาชื่อดีนี่โอ้ย สาวพันกะสี่หาโตชื่อปลาน้อยๆมุงนี่
อืมกินกับบ่อิ่มเนาะ
โดยกินบ่อิ่มช้ำอันนี้
เขา
ใจเองไปโหลด
เขาต้องมีโคมบ่
โดยมีคม
อ๋อถ้ามันร้อนลุงหนวดก็อยากไปแล้วอยู่มันร้อน หนาวๆบ่ไหวกัน
โดย
ทางน้องวีเพิ่นอ๋อเนาะเพิ่นก็ บ่ว่างเนาะ ฮ่าโธ่พี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้อง อ่าทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะ ว่าฮอดขั้นใดแล้วก็ ลุงหนวดก็ได้มาเด้อพี่น้องเด้อมาก็เปลี่ยนแปลงไป เป็นบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อ้ำสองคนพ่อลูกเนาะลูกก็ถือว่าเป็นลูกมือที่เราพี่น้องเนาะ
โดย
อืมแต่ก็ ครับทั้งไอ้ดัมโบ้เพิ่นก็บ่ได้จับได้บายซอยสร้างเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย บ่ได้อ่าซอยแบ่งเบาภาระสร้างเพิ่นเนาะ ทั้งเมื่อวานนี่ก็สร้างเพิ่นก็บ่ได้มา ย้อนว่า ทั้งเฮือนทั้งพี่น้องเพิ่นก็ล้มเซ่ว่ะ
โดย
ได้ซอยเฮ็ดซอยทั้งคนอีกว่ะอ่า
โดย นั่นนั่นนะ
อืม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  ฮ่าเนาะ นี่ก็ลม ฮะนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ ถ่ายคลิปนี่ก็มีแต่อันให้ทั้งไอ้ระบบเพิ่นบอกพาพี่ด้านนอกเนาะอ่า
โดย
อ่าเด้อ
โดยสบายดี
อ่าโดยอ่า
โอ้ทางน้ำท่าบ่วันนี้
แม่ หน้าตา เออ
ดินอื่นดินนะบังคับถ้าพูด
สามสร้างมันเนาะ อ่าเมื่อกี้สร้างทั้ง ลุงหนวดได้ถาม บาร์โบเพิ่นว่า ไม่บ่พอแม่นบ่
แม่นยังบ่พอก็ยังบ่ทันรู้ว่าสิพอหลายส่ำใดเนาะ
เออไม่ส่วนใดเนี่ย
ว่ามีแต่ไม้ห้าคูณสิบห้านะว่าสิเฮ็ดคันไดนะ
อ๋อ
ซองกับไม้ไม้หาวพานนะเนาะ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวมันบ่พอเราก็เบิ่งก่อน
เพราะว่า ทาง ไอ้บาร์โบเพิ่นก็เพิ่นบ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะเพิ่นก็เลยแล้ว แล้วเขาแล้วว่า ไม่ ยินแต่ว่าสร้างว่าสร้างว่าไม่บ่พอแล้วว่ะแต่แล้วก็ว่าคร่าวๆแบบว่าเป็นไม้ อ่าไม้สิบแปดนะ
เออไม้หาวพาน
อื
เราก็เบิ่งๆกันก่อนให้ยังบ่ทันได้ใส่เทื่อก็
ม ครับ บ่พอก็คือสิบ่หลายเนาะ
เออ
หากแต่ว่า ก็ไม้หัวกระไดแม่นบ่
แม่นไม้หาวคันได
อืม
โอ้พัดลมแรงเนาะ
ไม้หัวกระไดเนาะ อ่าได้ก็รบกวนสร้างลายเนาะทำนี่เนาะสร้างเนาะ
แม่นอ้าวกระจายพร
อ๋อขอบใจขอบใจได้ทานเด้อ
โดยโดยโดย
เออได้ เนาะ ทั้ง อ่าไอ้สร้างมันก็บอกว่าไม่ ยังขาด ไม่ อันนั้นไม่ว่าใดเนาะอาทิตย์แน่แต่ว่าที่ว่าบ่พอกะ ก็สิบ่หลายหรอกพี่น้องเลยเพราะว่ามันก็ ไม่ก็ยังเฮ็ดไปก่อนช่างเพิ่นก็บอกแล้วเนาะ ว่าเฮ็ดไปก่อนว่ามันส่ำใดแบบใดก็เดี๋ยวบ่พอหน่อยบ่พอหลายก็แต่ว่าที่แน่คือ ไม่บ่ก็ได้เนาะที่ว่า จังรักแท้ที่ว่ายังบ่พอยังบ่ได้เนาะพี่น้อง ฮ่า ทางหน่วยอัปเดตให้เบิ่งเนาะ พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปนี้ก็ถือว่ามีหลายเนาะพี่น้องแล้วว่าอัปเดตให้พี่ให้น้องให้ทั้ง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมทั้งเพื่อนของน้องวิเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าลุงหนวดก็จะได้ลำลา เนาะก็ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดเป็นกำลังใจให้ลุงหนวดเนาะเพื่อว่าลุงหนวดจะได้มี กำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ ลงให้ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะอ่าผู้อื่นก็ ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่า อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองปังๆเบิดจุกูจุคนเนาะถ้าลุงหนวดว่าผิดพลาด ผิดพลาดประการใดก็ เสียงหวานน้ำประคองกะขอโทษขออภัยน้ำพีน้ำนองหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อบ๊ายบาย